สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดกับแท็บเล็ตตัวล่าสุดราคาสุดคุ้มกับเจ้าตัว Honor Pad X8 ที่พีซื้อมาราคา 3,900 บาทผมตัวนี้พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ ตอนนี้ผมราคามันอาจจะขึ้นไปเกือบๆประมาณ rate ไม่เกิน 5,000 ส่วนตัวกับราคา 4,000 กว่าบาทสับพีก็รู้สึกว่ามันยังคุ้มค่าคุ้มราคาครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าชิปให้มาถือว่าแรงครับผมตัวนี้นะผมนี่ครับ ซึ่งพีผมคือใช้พีใช้รุ่น Wi-Fi ผมตัวนี้รุ่น base model ผมนี่ครับ Android 14 Magic OS 8.0 ซึ่งบอกเลยว่าผม ROM ของ Honor ในการใช้งานถือว่าเพียงพอลำโพง 4 ตัวผมตัวนี้ถือว่างบ 3,900 บาทสับพีนะรู้สึกว่าลำโพงให้มาถือว่าเกินคุ้มครับ ROM 128 แรม4 จิกบวกเพิ่ม4 จิกกับตัว CPU ผมตัวนี้ Snapdragon 680 Octa Core กับหน้าจอ Full HD ผมตัวนี้สับพีรู้สึกว่าหน้าจอ 11 นิ้วกับราคา 3,900 ถือว่าคุ้มครับ พี่ผมจะขอเข้าเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดเท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้ผมตัวนี้นะ แบตครับ แบตตอนนี้นะผมในการตั้งค่าหรือพี่จะขอตั้งค่าแบตก่อน แบตตอนนี้อยู่ที่ 81% นะครับ ขอเข้าเกมเลย อันนี้คือเกม ROV ครับผม ทุกอย่างพีตั้งค่าแล้วผมตัวนี้ให้สูงสุดเลย เท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้นะครับสำหรับการสั่งซื้อเนาะบางคนผมค้นหาเองอาจเจอของปลอมครับแนะนำว่าให้กดนะผมสั่งซื้อตามนี้พีแนบให้ด้านล่างเพราะว่าพีก็ซื้อมาจากดูนะผมเป็นของ Honor โดยตรงเลยประกันศูนย์ Thai ผมจากศูนย์ตัวนี้แหละ แล้วก็ support เป็นเวอร์ชัน Thai ครับผม ซึ่งพีบอกเลยว่าพีจะทำการตั้งค่าสูงสุดให้ดูแล้วผมตัวนี้ หน้าจอ touch ดีมากหน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์ผมในการ touch สับพีรู้สึกว่า feeling ดีผมพีขอปรับสูงสุดเลยครับ ปรับสูงสุดนะผมนี่ครับ เปิด 60 เฟรมสูงสุดครับ ทุกอย่างพีปรับเป็นสูงสุดผมให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างผมสับตัวนี้นะ นี่ มาดูว่ากับเกม ROV พี่ขอลง rank เลยนะครับลำโพง 4 ตัวบอกเลยว่าขับเสียงออกมาสะใจมากเสียงดังฟังชัดมาก ดูเสียงครับ กระหึ่มสะใจครับครับนี่ครับพี่ขอทำการปิดไฟอีกดวงหนึ่งผมเพื่อทำการดูว่าหน้าจอมันเป็นไงบ้างผมสวบหน้าจอบอกเลยว่าสีสันโคตรสวยอ่ะ
ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอด
นี่ บอกเลยว่าหน้าจออย่างสวยครับ หน้าจอสวยจริงตัวนี้ นี่ครับ ดูว่าผมในการปัดครับดูว่าผมพี่จะขอปัดตัวละครให้ดูว่ามันเป็นไงนี่ครับคือมีความ smooth มากโห Honor ทำ ROM มาดีมากครับชื่นชมเลย โหอย่างแจ่มอ่ะอันนี้ขอชื่นชมครับ feeling ดีมากในการ touch อ่ะ สุดยอดครับบอกเลย สำหรับพี่นะการแจ้งเตือนก็ถือว่าดีผมสำหรับเจ้าตัว Honor Pad X8a ตัวนี้นะครับนี่ถือว่า body น้ำหนักถือว่าจับง่ายมากแบตผมตอนนี้อยู่ที่ 80% นะผม นี่พี่ชอบ body ด้านหลังมากรู้สึกว่า body มันมีความพรีเมียมดีครับผม ลำโพงเสียงแจ่มมากเอาตรงๆนะ ลำโพงเสียงแจ่มจริงครับตัวนี้นะครับ มาดูว่าผมกับเกม ROV ในการปรับสูงสุดจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะครับนี่ครับเข้าเกมว่าผมตัวนี้ สังเกตว่าผมตัว frame rate ผมตัวนี้60เฟรมอยู่นะครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
ทัดดีมากลื่นมากครับบอกเลย
ไม่มีผู้ชนะแท้จริง
ลำโพงเสียงดีมากผมบอกเลยว่าลำโพงแจ่มมาก พี่ชอบลำโพงมากเลยอ่ะ
จงส่องสว่าง
ดูครับเวลาตีบวกโห60เฟรม
อย่าเพิ่งตกใจไป
โหเสียงโคตรแจ่มอ่ะ
ฉันเห็นและรับรู้
ลำโพงเสียงดีมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ frame rate นิ่งมากชื่นชม frame rate เลยอ่ะ
จงส่องสว่าง
โอ้ frame rate ยังแจ่มอ่ะ โอ้ frame rate ยังแจ่มครับโหกราฟิกดีมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือลำโพงเสียงดีแล้วหน้าจอ touch โคตรดีเลยอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวนี้สะใจมากเลยครับ
น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
โหชอบมากเลยอ่ะ ทัดดีอ่ะ
จงส่องสว่าง ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืด
สัพพีนะถือว่าทัดตัวนี้หายห่วงครับในการใช้งานครับ ทัดโคตรดีอะเสียงดังมากลำโพง4 ตัวลำโพง4 ตัวบอกเลยว่าดังมากครับ
จดจำข้าไว้ ถอยก่อน
โคตรแจ่มอะ บอกเลยว่าแจ่มมากเล่นเกม ROV อะ ครับลำโพงครับคือลำโพงมันเสียงดังจริงนะ อันนี้ไม่ได้เปิดสูงสุดนะครับ
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ใครหาแท็บเล็ตเล่นเกมดีตัวนี้บอกเลยว่า confirm จากพีเพเลยว่า ROV นี่สบายหายห่วงครับ เวลาตีบวกก็ถือว่าโอเคมากเลยอะ เอาตัวโคตรลื่น ตรงๆเลย ดูผ่านกล้องอาจจะแบบว่าไม่ลื่นเท่าไหร่แต่ในพีเล่นจริงๆตอนนี้อ่ะแบบไม่อ้อมค้อมเลยอ่ะคือมันลื่นมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี จงส่องสว่าง สิ่งที่
ดูครับดู
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้ทัดโคตรดีเลย โอ้ ทัดอย่างแจ่มครับผมตัวนี้ แบตของผมตอนนี้ 79% นะถือว่าแบตอึดนะนี่ โห ดูครับผมในการทัดมันทัดดีมาก มันรู้สึกว่าทัดดีจริงอ่ะ เมื่อกี้คือพีไปปัดตัวการแจ้งเตือนนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวมันเด้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราปัดอย่างเงี้ยมันคือตัวนี้นะผม ลื่นจริง
An enemy has been defeated. โหดเกิน An enemy has been defeated. An ally.
ยอมลื่นจริงตัวนี้บอกเลย อันนี้ไม่อวยเลยครับความร้อนจัดการดีมากตอนนี้ไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยครับ อันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะอุณหภูมิเดิมๆนะครับ ให้ดูเลยเพื่อนเราคอมเมนต์ดูนะว่าลื่นไหม สับพี่บอกเลยว่าสบายหายห่วง
Your team has destroyed a tower.
ลำโพงก็เสียงดีเกินค่าตัวมาก
ถูกโจมตี Onslaught. An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้ลำโพงแบบแล้วหน้าจอทัชดีมากนะ ขอยอมเลยความร้อนนี่จัดการดีมาก
Bloodbath. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
เวลาตีบวกนี่มันเกินไป 53 อย่างมากอะผมในการตก 53 นะครับ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
สุดยอดมาก บอกเลยว่า RVSP รู้สึกว่าเพียงพอมากเล่นได้อย่างดีมากครับผมตัวนี้นะครับ ทัชกดถือว่าเพียงพอนะ ตอนนี้ผมแบตอยู่ที่ 79% นะ เฮ้ยแบตอึดมาก แบตโคตรอึดอะ
Ultimate. An ally has been defeated.
โหแบตอย่างอึด
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ตัวนี้คือ Honor Pad นะครับผม X8a นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมกับงบ 3,900 ที่พี่ซื้อมานะครับผม อันนี้คือ ROV ปรับสูงสุดเลยนะผม เท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้นะครับ
Has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ดู โอ้มันทัดดีมาก
Your team has destroyed a tower.
ดูครับผมตีบอกตีบอกตีบอก
You have defeated an enemy.
โอ้โคตรลื่นนะบอกเลยลื่นมาก
Dominating.
โคตรสบายอ่ะ
Enemy onslaught.
แล้วหน้าจอสีสันโคตรดีอ่ะ หน้าจอสีสวยมาก Honor ทำการบ้านมาโคตรดีเลยอันนี้ขอชื่นชมเลย เอาตรงนะ ขายดีครับผมตัวนี้ confirm เลย
Ultimate. Bloodbath. Double kill.
สวย Dragon and Slayer have evolved. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ดูครับผมในการทัด
Super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง Destroyed a tower. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Onslaught. Bloodbath. Legendary.
โอ้ทัดดีมาก สุดยอดครับ คืออย่างมากตกเวลาตีบอกเยอะๆอ่ะ52 หรือว่า 50 แต่พี่รู้สึกว่าหน้าจอทัชดีจริงครับ ความร้อนถือว่าจัดการดีมาก ให้เป็นแบบที่เล่นเกม ROV งบ 4,000 ถือว่าสุดยอดมากผม confirm จาก PA เลยว่าเกม ROV สบายหายห่วงในการปรับสูงสุดเจ้า Honor Pad X9 นะครับผมตัวนี้ P Pad X8a นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีกีไม่แพ้กับตัว Pad 9 ตัวนี้ผมบอกเลยว่าทัดดีมากสวัสดีขอบคุณครับ พี่จะขอแนบวิธีการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปเนาะบางครั้งผมตัวนี้เนาะของอาจจะหมดจริงๆบอกเลยว่าราคา rate นี้ถือว่าคุ้มมากครับ 4,000 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มนะครับ บางคนนะครับค้นหาเองอาจเจอของปลอมเนี่ยไว้ให้กดซื้อผ่านลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิป พี่ก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อครับ บอกเลยว่าเกินคำว่าโคตรคุ้มค่า คุ้มราคาสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ